เอาไม้หาแย่พร้อม
เอ้าวันนี้ว่าเอาน้ำอ้อยมากินวะ
จับขึ้นมา อ่ะจับขึ้นมานะ
เปิดขวดไหม
เปิดขวดได้ ได้เด้ ลุงกับหลานขุดกี่นาย อู้ตัวใหญ่มากเลย อัดกึบเลย
โอ้สองสอง
ท้อง
สองสอง
คู่กัน
สองสองตัวนี้ เห็นกินเยอะเห็นกินเยอะ
ได้สองได้สองได้สอง นี่บ่ ตัว
นี่
ว้าได้อีกแล้ว จับขึ้นนะจับขึ้นนะ เอาเตรียมไข่เตรียมไข่บ่เล่นดอกเอ้ย ตัวผู้กับตัวเมียอู้แต่ตัวตรงๆ นี่สองขนาดละ
สามมันก็เคยมีนะ
เคยขุดถึงสามอยู่บ่
เคย
เจออีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ดินกำลังขุดดีซ้ำนี่นะอ้วน บ่เลิกเนาะ
มาพี่นะ
ที่พ่อควายนึงนะ
ตื่นนึง
อุ้ยเห็นแล้วมะ
โอ้เอา
ใครเปิดเอาลูกอู้เขาตื่นเหรอวะ
ตื่น อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเข่าใช่ไหม ยันขามหลุด เห็นคือ ตื่นดีใช่ไหม เป็นยังไง
ได้สามแล้ว
นี่พ่อมันเป็นควายปะนี่ เขาว่าควายกินได้เลยมันกินไส้ เหี้ยเบิ่งวันด้วย
มันทั้งไหนมัน
เด้เห็นงานอีดี
เห็นละ มันจะหาห้องยากนะตาย
เนี่ยยันหาไปหาไปไปเจอแปลวออกซ้ำ เห็นแล้วได้อีกแล้ว
เฮ้ยเอ๊ะ
ได้อีกแล้ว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 
เกี่ยงเกี่ยง ตัวเมีย
อีเกี้ยง ได้อีเกี้ยง
ตัวเมีย
เจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว
นี่
อีเกี้ยงหรืออีตรง
เถิกเถิก
โอ้ เต้นเนี่ย
เถิกเถิก
เทิกวะ โอ้ยตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้ ยกขึ้นมานะ กำลังขุดกำลังขุดจ้า โอ้ได้อีเกี้ยงได้อีกแล้วเก่งมากเลยครับ
เกี้ยง
ตัวเดียว